มันบ่สวงมันบ่สวงมันบ่สวงเฮ็ดจังใดก็บ่สวงเฮ็ดจังใด อ้ายก็บ่สวงตื่นเช้าขึ้นมาขี้หูขี้ตาบ่ล้างจับได้มอเตอร์ไซค์ห้างไปหาเลาะเล่นสาวเล่นสาววันใดก็ยังโสดคือเก่า หาเลาะบันใดก็มีแต่หมาเฮาอยากขอวอนผู้สา
สวัสดีครับพ้อกันกับรายการอีสานพาสวบวันนี้
ว เอาอ้ายไปเฮ็ดพันแม่
ตำบักม่วงควาย ตำบักขามครับผมตำบักขามใส่อีกระปูนะครับผม
แม้จะพึ่งพาตัวเองได้
เฮ้ยไปสั่งเถอะเนาะ
หรือพ่อแม่ก็ยังคงต้องดูแล
เนี่ยครับผม ตำบักขามแบบ สุดยอดเลย อื้อหือ อื้อ อีปูหน่อยพี่น้องอืม อื้อหือ เข้ากันกับบักขามแห้ง กินตำบักขามมาให้ขี้ไรคือ อย่าเพิ่งกินน้ำตาม อื้อหือ เช็ดแขวด้วยเหรอเพิ่น อืม <coughs> อันนี้ไอเด้อ อื้อหือ เสียบเขือขึ้น น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายซาลงไป อื้อหือ ปูดองต้องมี น้ำเค็มนะ หืม เข้มได้ใจ หืม อืมขามได้แต่ติ้งพร้อม สุ่มครับ อืม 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 อืมขอยกินบัดเนี่ยอืม ขี่บัดขึ้น ขี่เต็มสวมแท้ อืม อืม ตัวทำนี่พอดีกินอ่ะ ปูมา อืม ตาบักขามมันเนี่ย อืมอืม ปูตัวนี้มันนงแท้ มันนงคือมันเน่า ว้า สม ว้า สมครับ บ่ไหวแล้ว เช็ดแขวยางแห้ง อืม อ่ะ อืม เนื้อมันแซ่บใจเลย อืมมันว่าสิเศร้าคือแซ่บไปไหนวะ ทำเนี่ย อืม